สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหลังเลิกงานนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวไม้ถูพื้นของ Xiaomi ครับ แล้วก็เป็นแบบฉบับ Lite ด้วยก็คือว่าให้มาเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นครับ คือตอนนี้ห้องผมรกแบบไม่ไหวแล้วครับ ฝุ่นโคตรเยอะ ทุกคนมาห้องผมนี่บ่นตลอดว่าแบบฝุ่นติดเท้าไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูดีกว่าว่าเวอร์ชั่นแบบ Lite เนี่ยมันจะเป็นยังไง อันนี้จะเป็นไม้ถูพื้นของ Xiaomi นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม อ่าจะกล่องเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดีกว่า นี่นะครับ ก็จะมีคู่มือนะครับผม อ่ะ ต่อไปมีอะไรมั่งครับผม ก็เป็นตัวเครื่องนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยเขาทำมาดีไซน์สำหรับให้ผู้หญิงถือได้ด้วยครับ หนักประมาณมากสุดเนี่ย หนึ่งจุดสอง โลนะครับ ก็ถือว่าน้ำหนักกำลังดีครับ ก็ถือมือเดียวได้เลย ก็มีอยู่สองปุ่มนะครับผม จะมีปุ่มเปิดนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งนึงปิด อันนี้คือเป็นปุ่มเทอร์โบ อ่ะ นี่นะครับ ใช้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูอันต่อไปดีกว่า ครับ อันนี้ครับ ก็จะเป็น ท่อนะครับผม นี่อันนี้ครับ เขาจะแถมให้สามแปรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีแปรงอะไรบ้างครับ นี้จะเป็นแปรงสำหรับเอาไว้ถูพื้นนะครับ อ่ะ เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ นี่ ครับ อันนี้จะเป็นแปรงสำหรับเอาไว้พวกแบบ ปัดความสะอาดที่ต้องใช้ตามซอกนะครับ อย่างแบบพวกคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้นะครับ ครับ อันนี้ครับ เอาไว้ดูดตามพวกซอกโซฟานะ จากที่ผมดูนะครับ จะเป็นแบบเรียวๆนะครับ นี่คือหัวชาร์จนะครับผม เป็นแบบหัวชาร์จไทยด้วยครับ นี่ ไม่ต้องไปซื้อปลั๊กพ่วงครับ แต่ก็สัญลักษณ์ Xiaomi นะครับ เขาก็ยังแถมที่ติดกำแพงให้ด้วยนะครับ แบบบางคนไม่อยากเก็บใส่กล่องเนี่ย เราก็แบบเอาแบบติดผนังได้เลย ทั้งหมดก็มีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราลองใช้ดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างครับ คือผมไม่อยากจะโม้นะครับว่าห้องผมนะฝุ่นเยอะไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ คือฝุ่นจริงนะครับผม ไม่ได้แบบเอาแป้งมาโรย ซกมกจริงครับดูดิ นี่นะครับ คือลงทุนมาครับ มาเพื่อถ่ายคลิปพวกเนี้ย เนี่ยฮะ เนี่ย โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดพื้นก่อนแล้วกันว่าเป็นไงครับ เราก็หยิบอุปกรณ์สองสามชิ้นนะ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ถูกไหมครับ มาครับผม เดี๋ยวเราจะหา target ก่อนนะครับ อ่ะ สีดำนี้ก็คือ target อันแน่ครับผม มา เดี๋ยวเราลองต่อไปเลยครับ ฝุ่นพวกนี้ต้องหายนะครับผม มาครับเดี๋ยวลองดูดตรงพรมดู ลองแบบแม็กนะครับ หรือว่าตามร่องโซฟานะครับเราก็ลองไปเลย เอา มาดูกันว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราดูอีกด้านดีกว่าว่ามันจะมีไหมเพราะอีกด้านหนึ่งไม่ได้ถูถูกไหม ไม่ได้ดูด อ๋อครับสะอาดอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับผม ต่อไป เรามาลองแบบแปรงดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้คือเป็นคีย์บอร์ดครับเหมาะกับการใช้แปรงมากๆนะครับเดี๋ยวดูความ สกปรกของคีย์บอร์ดนะครับ นี่ครับเห็นว่าเป็นคราบไปเต็มเลยเดี๋ยวเราจะลองใช้แบบเป็นแปรงมาช่วยว่าจะเป็นยังไงมาครับผม มาดูเนี่ยครับเป็นไง ผมยังติดอยู่เลยนะครับเนี่ย นะครับเดี๋ยวลองดูดูได้ไหม อ่ะผมหายนะครับเดี๋ยวลองดูว่า ยังมีคราบอยู่ไหมเฮ้ยมันสะอาดกว่าเดิมครับเนี่ย แต่ก็ยังซกมกอยู่ดีครับ นี่ครับ เห็นว่าฝุ่นเต็มเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูดดู ก็อยากให้ทุกคนนะครับอย่าปล่อยให้ห้องตัวเองมันรกขนาดนี้นะครับ ถูได้ก็ถูครับผม ผมมีแป้งครับเพิ่งทำบราวนี่ไปเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะสะอาดแค่ไหนนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราลองดูดีกว่า เปิดแบบเทอร์โบ จะสังเกตว่าถ้าแบบปกตินะครับ เสียงมันจะแบบถือว่าเบาพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเรากด max เนี่ย มันก็จะดังมากนะครับ ซึ่ง ถ้าเรากดแบบธรรมดาเนี่ย มันจะใช้ได้นานสุดเนี่ย สี่สิบห้า นาทีครับผม คือถ้า แบบเทอร์โบน่าจะได้ประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ก็ลองไป ปรับใช้เอานะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เรามาแกะทิ้งพวกผงดีกว่าครับ นี่นะครับผม เห็นว่า ฝุ่นเต็มเลยนะครับ แป้งแล้วก็พวกขนนะครับผม มาเราก็ปลดล็อกตรงนี้นะครับ บิดทางซ้ายนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับผม ฟิลเตอร์เนี่ยสามารถล้างน้ำได้นะครับ เราก็ดึงมันออกมา นี่ครับ นี่ก็ฟิลเตอร์ล้างได้ครับ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้มันจะมีที่ดึงออกอยู่ เราก็ดึงตรงนี้มาครับ เอาไปทิ้ง คือต้องบอกว่าตัวเนี้ยราคาถูกมากๆครับ คือผมซื้อมา สองพันห้าร้อย บาท ตัว Dreame เนี่ยผมซื้อประมาณ หกพัน ครับ แล้วแรงดูดเนี่ยต่ำกว่านิดเดียวครับ แรงดูดตัวเนี้ยมันประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน พี เอ นะครับผม ส่วนของ Dreame ของผมเนี่ยมัน สองหมื่น พี เอ แต่นั้นมันปี สองพันสิบเก้า อันนี้มันปี สองพันยี่สิบ ครับ ก็เราจะได้รุ่นใหม่แล้วก็สเปคก็สูงขึ้นแล้วก็ถูกขึ้นนะครับ ถ้าใครสนใจไม้ถูพื้นที่ขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ขนาดไม่หนักมาก ผู้หญิงก็ถือได้ครับ คนแบบบางทีมันหนักไปสำหรับผู้หญิงนะ ผมคิดว่าอันนี้ก็โอเคเลย ก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับกับรายการหลังเลิกงาน